สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวชิว นำเสนอเมนู อาหารคีโต ไก่ผัดขิง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำไก่ผัดขิง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ต้นหอมหั่นชิ้น ขิง ซอย เนื้ออกไก่หั่นชิ้น กระเทียมสับ เห็ดหูหนู ซีอิ๊วขาว ต้องใช้ของคิโคแมนนะครับ พริกไทยดำ ผงปรุงรสที่ใช้สำหรับทำอาหารคีโต แล้วก็น้ำตาล ก็เช่นกันนะครับที่ใช้กับอาหารคีโต เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะเอากระทะนะครับ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันมะกอก ลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำมันเริ่มร้อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมนะครับ กระเทียมสับใส่ลงไป ทำการผัดให้กระเทียมเราเหลืองหอมนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเนื้อไก่นะครับ ลงไปผัด ทำการผัดเนื้อไก่ไปให้เนื้อไก่เราสุกเลยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูอาหารคีโตนะครับ ทำไม่ยากนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการจะ ลดน้ำหนักนะครับ ก็กินอาหารคีโตก็ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวลองดูขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ทำยังไงกันมั่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะการผัด ไก่นะครับ ไปให้เนื้อไก่เราสุก โอเคนะครับ นี่ก็เมื่อไก่เราเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ ขิงนะครับ ขิงซอยใส่ลงไป ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ ก็ทำการผัดคลุกเคล้านะครับส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเติมน้ำนิดนึงนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลของคีโตนะครับ นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ ผงปรุงรสนะครับ ที่ใช้สำหรับคีโตนิดนึง เพิ่มสีสันรสชาติ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการชิมรสชาตินิดนึง ว่าที่เราปรุงไปไว้ ได้หรือยัง โอเคนะครับ รสชาติก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการใส่นะครับ ใส่พริกไทยดำไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอม ให้กับ เมนูอาหารของเรานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่หอมซอยนะครับ ใส่ลงไป ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เมนูนี้ก็ จะเสร็จขั้นตอนการทำแล้วนะครับ สำหรับการทำ ไก่ผัดขิงนะครับ อาหารคีโตนะครับ เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟกันเลยนะครับ แล้วก็จะไปตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาเมื่อ ตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับ เมนูไก่ผัดขิง สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ลงจากกระทะใหม่ๆควันฉุย นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็น หน้าตาเมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามเสร็จแล้วนะครับ สีสันน่ารับประทานมาก โอเคนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีเวลาคลิปใหม่ๆลงมา จะได้ทราบก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ